สวัสดีครับ ยังอยู่กับผมเฮียโชคนะครับ และเว็บหวยออนไลน์รวย ดอท โมบิ นะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วฝากเงินได้แล้ว คราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อหวยฮานอยผ่านเว็บรวย ดอท โมบิ กันนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราล็อกอินเข้ามาหน้าเว็บรวยนะครับ หรือว่าท่านใช้แอปนะครับ ล็อกอินเข้ามาหน้าแอปนะครับผม จะเข้ามาในหน้านี้เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรก ให้ท่านกดที่ปุ่มแทงหวยนะครับ ที่มันดุกดิกดุกดิกอยู่ กดเข้าไปหนึ่งที่ พอกดเข้ามาแล้วนะครับผม ก็เลือกหวยที่ต้องการได้เลยอ่ะเมื่อกี้ผม กดย้ำไป นี่ เลือกหวยที่ต้องการ วันนี้ก็จะมีหวยเปิดตามนี้เลยนะครับผม พวกหวยหุ้นตอนนี้ก็คือปิดรับแล้วเรียบร้อย แต่ปกติก็คือจะมีเปิดให้เล่นทุกวันนะครับ หวยหุ้น อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแทงหวยฮานอยธรรมดา ปิดรับหกโมงเย็น คลิกเข้าไป พอเข้ามาหน้า อ่า หน้า แทงนะครับ จะเป็นให้เลือกแบบสองอย่างนะครับผม แบบเลือกจากแผง คือเรากดเลือกจากตัวเลขตรงนี้เลยนะครับ หรือว่า จะกดเลขเองก็ได้ เดี๋ยวผมจะเลือกกดเลขเองดีกว่า เพราะมันจะง่ายกว่านะฮะ ให้เราใส่เลขเอง ก็เลือกเลยว่าจะซื้อหวยแบบไหน เดี๋ยวผมซื้อแบบ สองตัวบน อ่ะ สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างไปเลยนะครับ แล้วกลับด้วย อ่ะ คือใส่เลขเดียวมันจะได้ทั้งบนล่างแล้วก็กลับไปในตัวเลยนะฮะ อ่ะ ซื้อสักหน่อยวันนี้ก็ อะไรดี สามแปดแล้วกัน อ่ะ แล้วก็เห็นไหมฮะ พอ เราใส่เลขปุ๊บ มันจะมาอัตโนมัติเลยด้านซ้ายก็คือจะมีสองตัวบน สามแปด แปดสาม แล้วก็สองตัวล่าง สามแปด แปดสาม นี่ครับ เราสามารถเลือกคลิกได้ทีเดียวเลย สมมุติถ้าเกิดเราอยากจะซื้อสามตัวก็ได้นะครับ สามตัวบน แล้วก็สามตัวโต๊ดไปด้วยเลยก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ เราอยากจะซื้อตรงสามตัวบน อ่ะ สอง เก้า หนึ่ง ก็จะได้มา สามตัวบน สองเก้าหนึ่ง แล้วก็สามตัวโต๊ดอีกนะครับ สองเก้าหนึ่ง หรือว่าถ้าเราจะกลับเลขก็ได้นะ เราจะซื้อกลับด้วยก็ได้ สามตัวบนเนี่ย ก็จะได้ทั้ง สองเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสอง ว่าว่าว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ปึ๊บ อ่ะ ถ้าซื้อสามตัวบน กดสามตัวบน แล้วก็กดสามตัวกลับ ก็ จะได้แบบครบเลยนะฮะ แบบกลับเลข โอเค เดี๋ยวผม จะขอล้างข้อมูลก่อน ในกรณีเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมจะขอแทงแค่สองตัวบนกับสองตัวล่างละกันครับผม โอเค กดที่สองตัวบน สองตัวล่าง แล้วก็กดสองตัวกลับด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเป็นแบบ สิบเก้า ประตูเลขเบิ้ลอันนี้สำหรับอ่าสำหรับแทงหวยยี่กีนะครับ สิบเก้า ประตูเนี่ยก็สามารถกดตรง สิบเก้า ประตูได้ แล้วเราก็เลือกเลยเลขเลขใดเลขหนึ่งอย่างเช่นเลขสองปุ๊บ เขาก็ จะใส่มาให้เลย สามสิบแปด รายการที่มีเลขสอง สิบทั้งหมด สิบเก้า ประตูนะครับผม สิบเก้าคูณสิบเก้า สิบเก้าคูณสองก็เป็น สามสิบแปด ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบ สิบเก้า ประตูแบบรูดเลขก็ได้เหมือนกัน รูดหน้ารูดหลังได้หมด โอเค เดี๋ยวในอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ สอง ตัวบน สอง ตัวล่างนะครับ แล้วก็ สอง ตัวกลับ อ่ะซื้อสัก สองเลขแล้วกัน สามแปด แปดสาม แล้วก็ สองเก้า เก้าสอง โอเค แปดรายการนะครับ เราก็มาเช็คได้ ถูกต้องไหม สองตัวบนมี สองเก้า สามแปด แปดสาม เก้าสอง โอเค สองตัวล่าง โอเค ถ้าเกิดถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดถูกต้อง ให้กดที่ใส่ราคาตรงนี้นะครับผม ปุ่มสีทองตรงนี้ กดไปหนึ่งที ใส่ราคา เมื่อ พอเราใส่ราคาเนี่ย มันจะสามารถอ่าใส่ได้ทีละ ทีละตัวก็ได้นะครับผม อันนี้คือจะเล่นได้ขั้นต่ำเนี่ยตัวละหนึ่งบาท เราจะสามารถใส่ราคาได้อ่าถ้าเกิดเราอยากจะเล่นไม่เท่ากันตัวสองเก้าอยากเล่นสิบบาท อ่ะตัวสามแปดอยากเล่นห้าบาท ก็ได้เราก็มากดใส่ทีละช่อง หรือว่าถ้าเกิด เราจะเล่นราคาเท่ากันหมดเลยเนี่ย ให้เรามาตรงนี้ครับ ใส่ในช่องนี้ราคาเท่ากันทั้งหมด ใส่ราคาไปเลยห้าบาท เล่นทุกตัวห้าบาท อ่ะ เนี่ยครับ ก็จะมาละห้าบาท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 ทั้งหมดเลย ห้าบาทคูณบาทละเก้าสิบก็เรทชนะเราก็จะได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยครับ ก็จะขึ้นให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแทงบาทหนึ่งไปก่อน เพราะว่าเว็บรวย รวย mobi เนี่ยแทงขั้นต่ำบาทเดียวก็ได้นะครับผมไม่จำกัดเลย คุณจะแทงแค่เลขเดียวก็ได้นะหนึ่งบาทเนี่ยในในหนึ่งบิลคุณแทงหนึ่งบาทก็ได้นะครับผมเขาไม่ว่ากัน โอเค อันนี้ผมใส่ราคาเท่ากันหมดหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็มาเช็คดู โอเคหนึ่งบาททั้งหมดแล้วกดส่งโพยจึ๊ก แล้วก็ดูยืนยันอีกทีนะครับผม ถ้าเกิด ไม่ผิดพลาดอะไร ถ้าเกิดถูกต้องก็กดยืนยันการส่งโพยปึ๊บ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ส่งโพยเสร็จเรียบร้อยครับ คราวนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะไปตรวจสอบตรวจโพยที่เราแทงไป เราจะตรวจได้ที่ไหนบ้าง โอเค กลับมาหน้าแรกกันนะครับผม ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ดูที่โพยหวย นี่นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะเช็คโพยเราว่าเราแทงอะไรไปมั่ง ให้ดูที่โพยหวยนะครับ ตรงนี้อยู่ด้านล่างแทงหวย จึ๊บ กดไปหนึ่งที่ อ่า ก็จะมียอดสรุปโพยครับ ยอดแทงวันนี้กี่บาท มีโพยวันนี้ออกผลแล้วหรือยัง ยังไม่ออกผลกี่โพย เนี่ยครับผม เราก็จะนี่ นี่หวยเวียดนามฮานอย เงินเดิมพันแปดบาท เนี่ยครับผม โพยที่เราแทงไปเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ โอเค ส่วนผลรางวัล ถ้าเกิดเราอยากตรวจผลรางวัลจะสามารถตรวจที่ไหนได้บ้าง ก็คือในกรณีแรกนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ล็อกอินเข้ามาหน้าเว็บเนี่ย เราเราเข้ามาหน้าเว็บรวยเนี่ย อ่า มันจะเป็นตารางผลรางวัลให้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถเช็คได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเราล็อกอินเข้ามาหน้านี้ ให้เราคลิกที่นี่ครับ ผลรางวัล ตรงเมาส์ที่ผมเลื่อนไว้อยู่เลย ตรงนี้นะ กดเข้าไป พอเข้ามาก็จะมีหน้ารางวัล ผลหวยทุกประเภทนะครับผมในแต่ละวันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหา ผลหวยวันนี้เราก็เช็คเลยเราอยากจะดูอะไร หวยรัฐบาล หวยออมสิน อ่า หวยเวียดนามอยู่ทางนี้นะครับ ก็กดไปที่หวยเวียดนาม ปึ๊บ ยังไม่ออก ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถเลือกได้เลย ดูได้เลย หวยลาว หวยมาเล หวยหุ้นต่างๆ สามารถเช็คได้เลยนะครับ เราก็สามารถเช็คย้อนหลังได้นะครับผม เราอยาก เอ่อ เราอยากรู้ผลของเมื่อวาน เราก็มากดที่ด้านบนนะครับ เลือกวันที่ แล้วก็เปลี่ยนวันที่เป็นเมื่อวาน ปึ๊บ แล้วก็รอระบบสักครู่หนึ่ง นี่ระบบก็จะเปลี่ยนให้เป็นของเมื่อวานแล้วนะครับ เราก็สามารถดูได้เลย อันนี้ผลหวยฮานอยของเมื่อวานนี้ หก นี่นะครับ เมื่อวันที่ สิบ สิงหา สามตัวบน หกสองแปด สองตัวล่าง สามหนึ่ง สามารถดูได้เลยนะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการซื้อหวยนะครับ วิธีซื้อหวย แล้วก็วิธีตรวจโพยหวย วิธีตรวจผลรางวัล ก็ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัย เดี๋ยวยังไงสอบถามผมมาได้นะครับ ผมคอมเมนต์คุยกันได้ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการถอนเงินเมื่อถูกรางวัลนะครับผม ถ้าถูกรางวัลแล้วเราจะถอนเงินได้อย่างไร ถอนเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรู้กันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ